สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับหนึ่งหกแปดมหาพุทธคุณบารมีแรงครู เข้ามารับอาหารสมองเปิดรับมุมมองที่แตกต่างกับหนึ่งหกแปดมหาพุทธคุณบารมีแรงครูครับท่านครับ นี่คือศูนย์รวมวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ทุกรุ่นทุกรายการนะครับพี่ๆครับ รับประกันของแท้ให้แน่นอนนะครับพี่ๆครับ ส่งแท้ส่งจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีกั๊กของดีไม่มีกั๊กแบ่งตลอดนะครับพี่ๆครับ อ่ะวันนี้เจอกันนะฮะในรอบประมาณสองอาทิตย์ได้นะครับสองอาทิตย์สามอาทิตย์ได้ พอดีวุ่นอยู่กับ รายการจองนะฮะเหรียญดวงดีนะครับ มาแล้วนะครับ ส่งให้พี่ๆในบางส่วนเกือบหมดแล้วนะครับ เหลือพี่ๆที่มาจองหลังๆนะครับ ตามลำดับให้ส่งให้ตามลำดับนะพี่นะตามคิวตามคิว พอดีแพ็คคนเดียว รับงานคนเดียวด้วยก็จะช้าๆหน่อยนะครับ พี่ๆครับ แต่น่าจะอาทิตย์หน้าน่าจะได้รับของครบทุกคนนะครับ พี่ๆครับ เหรียญยอดบารมี สำหรับพี่ๆได้รับรายการจองไปลุ้นซีนเดิมบอกเลยว่ามีโอกาสได้ลุ้นเหรียญทองคำนะครับเพราะว่ายอดบารมีมีรายการลุ้นเหรียญทองคำทุกรายการนะพี่นะทุกรายการเลยนะครับเดี๋ยวจะให้รับชมตัวอย่างว่าสวยหรือเปล่าสวยมากนะครับเหรียญจริงสวยมากรายการนี้ผมเพิ่งแกะแกะลุ้นเหรียญทองคำเหมือนกันนะพี่นะแต่ไม่เจอนะครับนี่เป็นรายการเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะฮะ สวยๆเลยนะครับสวยๆเลยรายการสวยๆ สวยมากเป็นห่วงเชื่อมนะครับห่วงเชื่อม สวยๆเลย นี่นะ เป็นเหรียญยอดบารมีที่ระลึกไหว้ครูนะครับ สวยๆเลยแล้วก็เป็นดวงดีดวงดีก็เหลือนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดอยากจะสั่งจองนะพี่นะเป็นตะปูสังฆวานอนนะครับเป็นซีนเดิมนะครับพี่ๆครับ เป็นซีนเดิมนี่นะครับแล้วก็เหลืออยู่ประมาณอย่างละประมาณ สิบกว่าเหรียญได้นะครับสิบกว่าเหรียญได้ปีดวงดีนะครับชุบทอง ยี่สิบสี่ เค นะครับก็จะประมาณนี้อ่ะมาคุยกันเรื่องดวงเศรษฐีกันก่อนนะครับ พอดีมีพี่ๆถามกันเข้ามาเยอะมากเข้าเรื่องกันเลยนะครับพี่ๆครับ เข้าเรื่องกันเลยดวงเศรษฐีเป็นพระผงดวงเศรษฐีที่คนถามหาเข้ามาเยอะและตอนนี้กำลังร้อนแรงมากนะครับเป็นงานดีวาระดีพิธีใหญ่ปลุกเสกที่พระธาตุพนมนะครับแล้วก็ปลุกเสกต่อเก้าวันเก้าคืนเลยนะครับพี่ๆครับ เรื่องประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึงทุกด้านนะครับพุทธ พุทธ พุทธาภิเษกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับที่พระธาตุพนมประสบการณ์ทุกด้านครับพี่ๆครับเดี๋ยวจะให้รับชมกัน มีมาตัวอย่าง มีบล็อกเหล็กกับบล็อกยางมานะครับบล็อกเหล็กกับบล็อกยางมาเดี๋ยวจะชี้ตำหนิเล็กๆน้อยๆให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ บล็อกเหล็กบล็อกยางเพราะว่าถามกันเข้ามาเยอะพี่บล็อกเหล็กบล็อกยางต่างกันยังไงก็จะประมาณนี้เดี๋ยวจะ ชี้ตำหนิเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้ขอให้พี่ๆระมัดระวังนะฮะวัตถุมงคลของหลวงปู่เริ่มมีของ ลอกเลียนแบบนะครับหรือของเก๊นั่นเองครับมา เยอะมากนะครับขอให้พี่ๆช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับเป็นหูเป็นตาช่วย เช่าหาในที่ที่ปลอดภัยนะครับแน่นอนราคาถูกก็จริงแต่ว่าเป็นของลอกเลียนแบบนะครับไม่ผ่านการพุทธาภิเษกใดๆนะครับขอให้ เช่าหาด้วยความระมัดระวังนะครับพี่ๆครับและและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่บอกเลยว่าของเก๊ออกมาเยอะ พอสมควรนะครับเป็นพระผงดวงเศรษฐีนะครับ องค์แรกนะครับผมจะให้รับชมกันนะ พี่ดูองค์แรกก่อนนะครับขอให้พี่ๆได้รับชมเหรียญแรกองค์แรกกันก่อนนะครับ ทายอยู่ในใจนะครับทายในใจว่าองค์นี้เป็น บล็อกเหล็กหรือบล็อกยางต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวให้รับชมช้าๆนะครับ บล็อกเหล็กหรือบล็อกยางต่างกันยังไงซึ่งพระองค์ที่ผมให้รับชมเป็นพระที่ผมคัดไว้นะพี่นะ ดูครับดูมวลสาร ดูเกศาหลวงปู่เป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดเลยนะครับผุดผุดขึ้นมาตรงเนื้อขององค์พระเส้นเกศาเส้นหน้าผากคมนะครับ สวยมากนะครับสวยมาก ก็มีโอกาสได้แบ่งไป หลายหลายองค์นะครับซึ่งเป็นพระที่ผมเก็บนะครับแบ่งให้แม่แม่ พ่อพ่อที่ สนใจนะครับสนใจในรายการพระเครื่องของหลวงปู่นะครับมามารับชมองค์ที่สองกันนะครับ ดูช้าๆนะครับ ดูและเก็บไว้ในใจนะครับดูและเก็บไว้ในใจ องค์ไหนเป็นบล็อกเหล็กองค์ไหนเป็นบล็อกยางนะครับเพราะถามหากันเข้ามาเยอะมากนะครับ ถามว่าอยากจะให้ทำคลิปนะครับโทรมาอยากให้ทำคลิปเพื่อเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเช่าหานะครับพี่ๆครับอ่ะลง ลงรายละเอียดกันเลยคลิปจะได้ไม่ยาวมากนะครับพี่ๆครับ คลิปจะได้ไม่ยาวมากอ่ะองค์แรกกันเลยนะครับเดี๋ยวจะส่องกล้องให้รับชมลงกล้องให้รับชมกันนะครับดูนะฮะ ใบหน้าดวงตาหลวงปู่ จำให้แม่นนะครับพี่ๆครับ จำให้แม่นดูเส้นหน้าผากต้องคมนะครับเส้นเกศาต้องคมทุกเส้นดวงตาต้องกลม มีมิตินะครับดูด้วยตาเปล่าจะมีความแตกต่างแต่ผมไม่ได้เอาองค์เก๊มาให้รับชมกันนะว่า เดี๋ยวมีโอกาสนะครับมีโอกาสจะ หาเหรียญเก๊หาองค์เก๊มาเปรียบเทียบ ความเหมือนที่แตกต่างนะครับความเหมือนที่แตกต่าง แต่องค์นี้เป็นองค์แท้พระแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์รับประกันนะครับดูดวงตาหลวงปู่คม กลมนะครับมาดูด้านหลังกันครับพี่ๆครับ ดูนะครับตัวเลข คมด้านบนก็จะเป็นวัดโพสีสะอาดอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับส่วนทรงแกเป๊ะนะครับ ดูนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นชื่อรุ่นนะครับดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งแน่นอนรุ่นหนึ่งศักดิ์ศรีของรุ่นหนึ่งยังไงก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับพี่ๆครับยิ่งพุทธาภิเษกที่พระธาตุพนมด้วยวาระดีพิธีใหญ่ อ่ะมารับชมองค์ที่สองกันครับดูนะฮะ โหมวลสารองค์นี้ครับ สวยงามพระรามแปดลูกพี่ครับสวยงามพระรามแปดโอ้โห ดูนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ คิดไว้ในใจคิดคิดและเก็บไว้ในใจองค์ไหนเป็นบล็อกเหล็ก บล็อกยางนะครับดูและเก็บไว้ในใจนะครับ เดี๋ยวจะให้รับชมกันเดี๋ยวผมจะชี้ตำหนินะครับ ดูไปรอบๆเรื่อยๆนะครับอ่าเข้าเรื่องเข้าเรื่องเข้าเรื่องอนายเอ้ยมา มาชี้ตำหนินะครับองค์แรก ดู ความสวยความงามเดี๋ยวผมจะหยิบบล็อกเหล็กขึ้นมาให้รับชมเลยนะครับพี่ๆครับ หนึ่ง หรือสอง นับหนึ่งถึงสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮันแน่ฮันแน่เล่นอะไรกันเนี่ยอ่ะมารับชมนี่คือบล็อกเหล็กนะพี่นะนี่คือบล็อกเหล็กนะครับเข้าเรื่องกันเลย นะครับนี่คือบล็อกเหล็ก ดูนะครับ ดูร่องหูลึกๆนะครับดวงตาคมๆ ดวงตาคมๆมาดูด้านหลังกันครับรายละเอียดที่รับชมพอคร่าวๆนะครับดูนะครับ ตรงเลขศูนย์นะครับ เลขศูนย์จะเป็นวงเดือนนะครับเลขศูนย์ก็จะเป็นวงเดือนสังเกตว่า จะเป็นวงเดือนเลขเก้าก็จะมีลักษณะการรอยปั๊มทับซ้อน มีขีดด้านล่างเลขสามนะครับเดี๋ยวผมจะส่องกล้องให้รับชมนะพี่ๆนะ แล้วก็คำว่าสงนะครับส่วนสงแกเปะคำว่าสงก็จะมีจุดหนึ่งจุดเล็กๆนะครับผุดขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้รับชมกันนะฮะ ไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือเปล่านะครับพี่ๆครับเห็นไหมครับ ตรงเลขศูนย์นะครับ ดูนะครับเป็น คล้ายๆวงเดือนรอบเลขศูนย์นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะพี่นะแล้วก็เลขเก้ารอยปั๊มทับซ้อนกันนะครับเห็นไหมครับ เลขเก้าแล้วก็ด้านล่างของเลขสามก็จะมีขีดขวางตรงข้างล่างเลขสามมีเส้นด้วยนะครับ เส้นร่อง อ่าก็จะประมาณนี้ครับดูนะฮะ เลขศูนย์เลขเก้าเลขสามดูรายละเอียดไปพร้อมๆกันนะครับ ก็จะบรรยายไปเรื่อยๆนะพี่นะดูนะครับ คำว่าสงมีจุดเห็นไหมครับจุดเล็กๆใต้หางซอเสือนะครับ มีจุดผุดขึ้นมาสังเกตดีๆอ่านี่นะ ก็จะประมาณนี้นะครับก็จะประมาณนี้สังเกตได้เลยถ้าเป็นแบบนี้ตีได้เลยเป็นบล็อกเหล็กนะครับบล็อกเหล็ก มาดูบล็อกยางจะไม่มีนะครับจะไม่มีดูความเหมือนที่แตกต่างนะครับเห็นไหมครับ เลขศูนย์ก็จะเป็นศูนย์เลยนะครับแล้วก็เป็นเลขเก้าเลยเลขสามเลยเป็นเส้นเดียวคมเลยนะครับ คมเส้นเดียวเลย แล้วก็คำว่าสงก็จะไม่มีนะครับไม่มีจุด ไม่มีผุดขึ้นมาเล็กๆนะครับก็จะประมาณนี้นี่คือบล็อกเหล็กบล็อกยางเปรียบเทียบกันง่ายๆนะครับดูกัน จุดต่างเล็กๆน้อยๆนะครับเปรียบเทียบได้เลยบล็อกเหล็กกับบล็อกรางบล็อกยางนะพี่นะบล็อกเหล็กกับบล็อกยางแล้วก็มีบล็อกเหล็กด้วยนี่นี่นะฮะ นี่นะครับ บล็อกเหล็ก ซึ่งเป็นรายการนี้เป็นรายการพิเศษมีรอยจานมีจีวรมีเกศาด้วยนะครับเดี๋ยวส่องให้รับชมกันนะฮะ นี่คือบล็อกเหล็กนะพี่นะ โอ้โห ใครอยากเก็บเหรียญนี้ครับ ใครอยากจะเก็บเหรียญนี้ครับ มีองค์หนึ่งผมเลี่ยมทองไว้นะพี่นะมีองค์หนึ่งผมไปเลี่ยมทองไว้บล็อกเหล็กเหมือนกันนะพี่เลี่ยมทองไว้ตัวนี้เพิ่งได้มาเหมือนกันนะครับตัวนี้เปิดไว้กันหายที่ สองหมื่น บาทเออโดนใจใครโทรมาหาผมได้เลยศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า สาม เปิดไว้กันหายนะพี่นะแต่ตั้งใจจะเก็บแต่เปิดไว้กันหาย สองหมื่น บาทนะครับพี่ๆครับอ่ะสำหรับตอนนี้นะฮะราคาขยับขึ้นมากนะครับเป็นเท่าตัวนะครับ อนาคตก็หลวงปู่ได้บอกไว้ว่ายังไงก็เท่าของหลวงปู่หมุนแน่นอนดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งเก็บได้เก็บเลยนะครับตอนนี้ก็ถือว่ายังไม่แรงมากนะครับยังไม่แรงมากแต่ก็แรงกว่าเดิม อยู่เยอะพอสมควรนะพี่นะ <laughs> แรงกว่าเดิมเยอะจากที่เก็บไม่ยังไม่ข้ามพันนะตอนนี้นะ ก้าวกระโดดเลยนะครับตอนนี้ก้าวกระโดดเลยอ่ะ เพื่อเป็นแนวทางนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อเป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆนี่คือดวงเศรษฐี นะครับมีนี่ก็มีมาแบ่งปันอยู่นะครับก็เหลือแบ่งปันเหลือพอได้แบ่งปันนะครับพี่ๆครับศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า สามนี่ก็เหลือนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า สามเป็นรายการที่ผมคัดสวยไว้บล็อกเหล็กบล็อกยางต่างกันยังไงรายละเอียดพอคร่าวๆนะครับหวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยสำหรับพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบ ฝากกดไลค์กดถูกใจให้น้องด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆสรรสร้างคลิปดีๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับวาจาใดที่พูดไม่ถูกต้องพูดไม่สมควรนะครับเราก็ต้องกราบขออภัยณโอกาสนี้ด้วยนะฮะอาจจะถูกใจใครบ้างไม่ถูกใจใครบ้างก็นานาจิตตังนะครับนานาจิตตังก็ไม่ว่ากันนะครับ อ่ะฝากไว้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งช่องหนึ่งหกแปดมหาพุทธคุณบารมีแรงครูด้วยครับพี่ๆครับ สนใจรายการไหนโทรหาเราได้เรามีทุกเหรียญทุกรายการนะพี่ๆนะและเป็นดวงดี ที่ออกมาใหม่ที่กำลังร้อนแรงมากอนาคตแตะหมื่นได้นะผมว่านะแล้วก็ไม่มีท่าทีว่าจะหยุดด้วยนะครับรีบเก็บก่อนจะสายรีบเก็บก่อนจะแรงนะครับแล้วก็มีนี่ครับนี่ก็เป็นตะปูสังฆวานอนนะครับเนื้อนวะหมดนะครับเนื้อนวะหมดทองแดง รุ่นดวงดีน่าจะเป็นรายการแจกทานนะพี่นะนี่คือรายการล่างสุดแล้วเป็นชุบทอง ยี่สิบสี่ เค เป็นรายการที่สิบสี่ครับพี่ๆครับ อ่ะ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า สาม สำหรับวันนี้ ไปแล้วคลิปหน้า อี พี หน้าจะเป็นรายการไหนฝากกดติดตามไว้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ